สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทั่วโลกนะคะ พี่น้อง ให้บอกว่าคลิปนี้สิมาบอกเรื่องเล่าวของอีหลาน้อย ที่เฮ็ดให้ช่องของแอดเพนนี่บอกเลยว่า สุดๆนะคะ พี่น้องแอดเพนเพิ่งลงไปสองสามมื้ออีกนะคะ ก่อนสินอนแอดเพนก็เบิ่งแล้วเด้ว่าคลิปนี้โอ้ยช่างโดดเด่นเหลือเกินนะคะ พี่น้องแอดเพนลงไปมื้อวานนี้สองคลิปนะคะ พี่น้อง คลิปหนึ่งบ่ฮอดร้อยท่านผู้ชมเข้ามาชม คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งว่าถึงอ่าอยู่วางสองร้อยตอนนี้นะคะ พี่น้องสองร้อยหกสิบห้าครั้ง แต่ว่าคลิปที่เกิดความโดดเด่นขึ้นมาแอดเพนก็เกิดความงวยงงสงสัยอยู่คือกันนะคะ เพราะว่าระยะนี้นะคะ พี่น้องแอดเพนบอกเลยว่าการเข้ารับชมของแอดเพนนี่ก็บ่ได้หลากหลายนะคะ บางคลิปบ่ถึงร้อยบางคลิปบ่ถึงสี่ห้าร้อยจะอยู่ว่างนี่พี่น้องบ่เคยถึงพันเลยพี่น้อง นี่บอกเลยว่าเป็นคลิปที่โดดเด่นมากนะคะ อยู่ก่อนสินอนแอดเพนเบิงอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยครั้งนะคะ ตื่นเช้ามาตอนนี้อยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยครั้งพี่น้องนะคะฝากเขารีบเขาไปรับชมเลยนะพี่น้องเด้อเป็นคลิปที่แอดเพนได้ตั้งหัวข้อหรือว่าขึ้นหน้าปกว่านะคะแอดเพนขึ้นหน้าปกไว้ว่าตำรวจนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเด้อแอดเพนเขียนไว้ใส่แอดอุ๋งอิ๋งถูกตำรวจกล่าวถึงว่ายังไงพูดอะเออหลายผู้หลายคนก็สิสงสัยซั่นตัวเนาะแม่นบ่คะว่าอีหลาน้อยถูกตำรวจเฮ็ดหยังจังใดนะคะ ซึ่งก็เท้าความจักจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็มาจาก เรื่องเล่าของตั้งแต่วันที่แปดเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อ่าศาลปู่กุดเป่งนะคะ พี่น้องนะคะเท้าความเนื้อในของงานว่าต่อไป เนื้อในของคลิปนี้ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาค่อยกาดเป็นกาดนะคะ พี่น้องให้อีหลาน้อยได้เดินด้วยความสะดวกในการที่จะไปทำพิธีนะคะ ในการไหว้ศาลปู่กุดเป่งนั่นเองนะคะ พี่น้อง และก็เป็นการนำอีหลาน้อยเดินแบบสะดวก เริ่มตั้งแต่ลงรถเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC จากอยู่ในโฮมในเงานะคะ พี่น้องจังใดจึงออกมาเต็มตึงพี่น้องมาต้อนรับอีหลาน้อย มาส่องซอมอแลเต็มข้างรถอีหลาน้อยจนสิย่างบ่ได้ถือว่าเป็นฝูงชนนะคะ ถ้าบอกว่าในอ่าส่วนของตำรวจเพิ่นเอิ้นว่าฝูงชนหนาแน่นนะคะ พี่น้องอาจจะก่อให้เกิดเรื่องเล่าวที่บ่ดีได้เพิ่นก็เลยป้องกัน และไอ้เพ่นไปได้ยินมาอีกว่าเพิ่นเพิ่นใส่คำว่า ผู้บังคับบัญชาได้บอกเพิ่นมาว่า ให้ป้องกัน ศิลปินหรือเพิ่นเอิ้นว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ให้จับ วี ไอ พี เข้ากล่องว่าซั่นความหมายของเพิ่นเด้นี่ ไอ้เพ่นก็ไปฟังอีกครั้งไอ้เพ่นไปได้ยินมานะคะพี่น้องอยู่ในคลิปอาจจะบ่มีแต่ความหมายพอบอกว่าคำว่าจับ วี ไอ พี เข้ากล่อง นั่นหมายความว่า ป้องกัน วี ไอ พี ป้องกันศิลปิน ป้องกันบุคคลสำคัญ ให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนี่คือความหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นนะคะพี่น้องจังใดก็ให้เข้าไปรับชมนะคะ ส่วนความหมายของตรงนี้แอดเพ่นก็เพิ่งนำมาขยายความเนาะแอดเพ่นเพิ่งได้ยินได้ฟังหัวก็ชัดเจนนะนะพี่น้องแต่บอกเลยว่าเพิ่นเองอ่อนซ้อนอีหลาน้อยหลายผู้เพิ่นมาปฏิบัติหน้าที่นะคะพี่น้องเพิ่นก็อยู่ระดับถึงเป็นผู้กองแล้ว เหตุผลที่เพิ่นได้มาเว้าก็เพราะว่าเพิ่นมีช่อง YouTube ส่วนตัวของเพิ่นนะคะพี่น้องเพิ่นเลยได้มาเว้า ให้เข้าใจว่าการที่ตำรวจไปทำหน้าที่ตรงนั้นหลายผู้หลายคนก็ว่าบ่เห็นสมควรสิต้องใส่ตำรวจเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้ตำรวจเพิ่นก็มาอธิบายความแล้วว่ามันเป็นงานส่วนรวมเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนมากหน้าหลายตาบ่ได้หมายความว่าเจตนาสิมาเบิ่งแต่หมอลำนะคะหลายผู้หลายคนก็ซึ่งมาจากต่างถิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเรื่องราวของงานส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจเขาไปฟังเบิ่งคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะพี่น้องจะได้เข้าใจความเป็นไปในสถานการณ์ในมือนั่นนะคะซึ่งก็เฮ็ดให้หลายผู้หลายคนเขามารับชมแล้วก็เลยเกิดการรับชมเขามาหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมนะคะพี่น้องว่าเหตุการณ์ในมือนั่นตำรวจเพิ่นออกมาเว้าประมาณใดกับอีหลาน้อย เพิ่นใส่คำว่าอ่อนซ่อนอีหลาน้อยแบบใดนะคะติดต่างกับพ่อพ่อแม่แม่เฮาอ่อนซ่อนอีหลาน้อยเฮาบ่นะคะพี่น้องเข้าไปย้อนย้อนรับชมเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นคลิปที่โดดเด่นในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะหนึ่งเดียวคือคลิปนี้เลยนะคะพี่น้องอุ๋งอิ๋งถูกตำรวจกล่าวถึงว่ายังไงเด้อพี่น้องเด้ออ่ะท่านใดเขามารับชมคลิปนี้แล้วแสดงความคิดเห็นใดเด้อพี่น้องเด้อแสดงความคิดเห็นเขามารัวๆนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อนะคะส่วนท้ายคลิปอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะคะได้ฝากช่องให้กับเอเพนเชิญติดตามรับชมจนถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะที่ให้ความกรุณากับเอเพนและก็ขอบคุณขอบคุณไปทางพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะสวัสดีค่ะ
พอแน่หนึ่งเขาให้พอแน่ ลูกเต้าสู้ที่บอกว่าให้ฟังฟัง เล่นได้แต่โทรศัพท์ เนี่ยไม่ได้สาม เป็นเวลาไปพอเห็น สร้างหยังลูกสาวเอาแต่นั่งเตือนเวลาติ๊กตอกใส่ไฟหนึ่งเขาแล้วก็ว่าติ๊กตอกจะเป็นอยากแสบออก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 ลูกสาวฉีกลา
ที่พ่อจมหยัง
นี่ตั้งแต่โทรศัพท์บอกเขาว่าได้
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องทันสมัยให้ทันก็กระแสรายวันทางที่ติ๊กตอกที่พ่อบ่เข้าใจไม่รุ่นมีดอกมีแต่สับสับตอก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 พ่อเข้าใจไว้รุ่นแม่นบ่จ้า
ไปสูงใจ อาช่วยคุณใหญ่ ที่พ่อขอหลายๆไปหนึ่งเขาให้พ่อก่อน
ว่าที่รักบอกขอเวลาสามอนที่พ่อน่าใจร้อนขอจะมา
หานาทีแล้วเข้าไปหนึ่งเขาสากอนเราจะมาลาลาลาเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินต่อเองสิ่งที่ตายไปแต่ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวโตดี ไปดูเขาทำแม่
จักหน่อยบ่พ่อ พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างมา ที่แม่ติ๊กตอกก็แม่นเล่นไปวันว่า อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันมาติ๊กตอกสร้างฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้เป็นเสียตอนใด น้องลูกจะไป
ไปดึงเขาให้พ่อ
อย่าให้ลูกนะ
เด็กน้อยซื้อมาดีบอกว่าความชั่ว แล้วจะได้ติ๊กตอกกันจะได้เฟซบุ๊ก ลูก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 หอยมาพี่น้อง เปิดติ๊กตอกแล้วก็เต้นใช้ติ๊กตอก ไปสูงใจ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ